สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้จะเป็นเมนูเห็ดจ้า นี่เห็ดสีขาวสวยมากๆเลย ตะกร้านี้นะคะ ซื้อมา 40 บาทนะคะ เห็ดอันนี้ก็คือเห็ดชิเมจิสีขาว เห็ดชิเมจินะคะ ก็จะมีสีขาว สีน้ำตาล วันนี้จะมาทำเมนู ผัดกระเพราเห็ดชิเมจิจ้า นี่เลยก็จะมีพริกกับกระเทียม กระเพรานี่ นะคะ เห็ดสวยๆ ไปเลยจ้า เมนูผัดกระเพราเราไปผัดกันเลย นี่เลยจ้า เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ เราก็มาเจียวกระเทียมกับพริกให้หอมก่อน เมนูผัดกระเพรานะคะ ครัวสมพรก็ทำกินเป็นประจำเลย เมนูผัดกะเพรานะคะ อร่อยมากๆเลย ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วแต่ว่าวันไหนจะผัดกระเพราอะไรนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไป เจียวให้หอม พริกกับกระเทียมนะคะ ก็ใช้สับๆเอานะคะ ไม่ได้ตำ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะคะ วันนี้เห็ดชิเมจินะคะ ก็จะมีเนื้อกรอบอร่อยนะคะ กินแล้วอร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับเห็ดอันนี้นำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนู นะคะนำมาผัดกระเพรานำมาผัดจืด ต้มยำนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้เห็ดอะไรเห็ดก็มีให้เราเลือกหลายอย่างมากมายนะคะ เห็ดนำมาทำอาหารก็จะอร่อยทุกอย่างเลยจ้า โดยเฉพาะเมนูผัดกระเพรา นะคะ พริกกับกระเทียมหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่เห็ดลงไปเลยจ้า ไม่ได้ตัดเลยนะคะ ใช้ทั้งดอกเลยนะคะ ตัดเอาเฉพาะรากออกนิดเดียวนะคะ สีสวยน่ากินมากเลย เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส ตามด้วยน้ำมันหอย ใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ เห็ดก็เป็นผักเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรานำมาประกอบอาหาร แล้วอร่อยอร่อยนะคะ วันนี้ใช้เห็ดชิเมจิจ้า เติมน้ำตาลนะคะ ลงไปเล็กน้อยนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ปรุงรสแบบที่เราชอบเลย เราชอบรสไหน เราก็ปรุงแบบนั้นนะคะ หลายๆบ้าน หลายๆครัวนะคะ อาจจะกินรสชาติที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ รอให้เห็ดสุกอีกนิดหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะคะ เห็ดเริ่มสุกนะคะ เราก็มาชิมรสกัน ปรุงรสตามที่เราชอบเลยจ้า ออกเผ็ดหวานนิดนึง เค็มหน่อยนึงนะคะ เราไม่ต้องทำรสชาติเผ็ดเกิน เค็มเกินนะคะ ก็รักษาสุขภาพนะคะ นี่เห็ดเราไม่ต้องผัดนานนะคะ ผัดนาน นี่เลยน้ำจะออกมาเยอะนะคะ ผัดแบบพอสุก นี่สมพรก็ผัดนานนิดนึง น้ำก็จะออกมาเยอะนะคะ เห็ดก็เป็นผักเป็นพืชที่สุกง่ายนะคะ เสร็จแล้วจ้า ตักใส่จานกันเลย นี่กำลังร้อนๆเลยนะคะ กินกับข้าวสวยอร่อยมาก กินกับข้าวต้มก็ได้นะคะสำหรับเมนูนี้อร่อยๆนะคะ โดยเฉพาะต้มจืด ข้าวต้มจืดนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ อร่อยๆจ้า จากครัวสมพรนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับเมนูผัดกระเพราเห็ดชิเมจิจ้า อร่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปทำทานกันนะคะ นี่นะคะ ไม่รู้จะทำเมนูอะไร เปิดช่องสมพร เมธีสกุลกาญจน์ ก็จะมีเมนูหลากหลายเมนูมาให้เพื่อนได้รับชม แล้วก็นำไปทำทานกันนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ นี่สีสันน่ากินมากเลย มาจ้า มาทานด้วยกัน เมนูหน้าจะมีอะไรอย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ